อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ข้าวนำกันครับ เมนูซื่อมื้อนี้ นี่ ลาบไก่ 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 ลาบไก่บ้าน ไก่บ้าน แม่ค้าว่า <laughs> ลาบไก่บ้านว่า นี่ ป๊าบ โอ้ เป็นตากินอยู่นี่ ตาแซ่บอยู่ ตาแซ่บอยู่ ผ่านไปหนึ่งเมนู นี่ ผ่านไปแล้วครับ หนึ่งเมนู เมนูซื่อเนาะ นี่ เมนูที่สอง น้ำตก น้ำตก อันนี้ น้ำตกครับ อันนั้นไก่ อันนี้หมู นี่หมู ตัว โอ้ สีสันก็พอได้อยู่นี่ สีสันได้ แต่ว่าบ่ฮู้รสชาติเป็นจั่งใดเด้ล่ะ นี่ครับ ไปก่อน สองเมนูแล้ว นี่ เมนูที่สาม ต้มปลาครับ ต้มปลานี่ ซดน้ำ นี่ ว้าย มีฮอดไข่เด้พี่น้อง นี่ต้มปลานี่ นี่ ว้า โอ้ มีฮอดไข่ปลา ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนครับ อ่ะ ได้อยู่นี่ก็ได้ ตาแซ่บอยู่ หลายอย่างครับ นี่ ต้มปลา ลาบไก่ นี่ น้ำตกหมู โอ้ คักขนาดเลยครับ มา กินนำกันทีนี้ ไผอยาก แซ่บคักละนี่